99% ฝ้าหายได้แค่ทำสิ่งนี้นะคะ จะทำยังไงลองไปดูกันค่ะ ไปค่ะ ในเรื่องปัญหาฝ้านะคะ หลายๆท่านเนี่ยบอกเลยว่าเป็นมา 5 ปี 10 ปีทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะคะ จากประสบการณ์ 15 ปีที่ดร.ไฮยาราได้มีโอกาสรับคำปรึกษาผู้ที่มีปัญหาฝ้าเลือดฝ้าหลังคลอดนะคะ บอกเลยว่าอย่างแรกนะคะที่คนเป็นฝ้ามักจะเลือกทำนั่นก็คือการเลือกใช้ครีมทาฝ้านะคะ ซึ่งในส่วนครีมทาฝ้าเนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่ จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ใช้แล้วเนี่ยบอกว่าทำให้หน้าเนี่ยขาวใส พอใช้ตอนแรกก็รู้สึกว่าขาวเร็วมากๆนะคะ แต่พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกลายเป็นว่ามีปื้นวงหนาๆนะคะ สีผิวก็เข้มขึ้น กลายเป็นใบหน้าคล้ำขึ้น หรือบางคนเกิดเป็นฝ้าถาวรได้ค่ะ หรือในบางคนนะคะก็ใช้ครีมทาฝ้าที่มีสเตียรอยด์เป็นส่วนผสมโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยใบหน้าเริ่มมีเส้นเลือดฝอยขึ้นนะคะ บางคนขึ้นที่แก้มสองข้างเนี่ยคล้ายกับลูกมะเขือเทศสุกนะคะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆ เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยหากเราใช้โดยที่ไม่รู้นะคะ ก็จะเริ่มเกิดผลนะคะ ภายในร่างกายบางคนก็เกิดมีรอยแตกลายงานะคะ เกิดใบหน้าบวมเป็น moon face นะคะ หรือว่ามีโหนกขึ้นรวมถึงมีโอกาสเกิดกระดูกพรุนได้นะคะ ซึ่งสกินแคร์เนี่ยต้องดูดีๆนะคะว่า มีสารเคมีที่เป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ หากไม่มั่นใจให้ติดต่อสายด่วนอย. 1556 ค่ะ ถัดมานะคะที่คนที่เป็นฝ้านิยมใช้นอกจากครีมทาฝ้าแล้วก็จะเป็นการลอกฝ้านะคะ การลอกฝ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นการหลักการคือใช้สารเคมีนะคะ ซึ่งอาจจะบอกว่าค่อนข้างรุนแรงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวลอกฝ้าเนี่ยพอเขาลอกไปที่ผิวหน้านะคะ เขาก็จะมีระดับของการลอก แล้วก็พอผิวเนี่ยลอกนะคะ ก็มีความเชื่อว่ามันก็จะทำให้ผิวเนี่ยเกิดเป็นผิวใหม่เกิดขึ้นนะคะ ฝ้าก็น่าจะจางลง อันนี้คือเรียกว่าเป็นแนวความคิดนะคะ แต่ต้องบอกว่าคนที่ไปลอกหน้านะคะ ต้องระวังให้ดี เพราะว่าการลอกฝ้าเนี่ยนอกจากจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีโอกาสบางลงและไวต่อแดดเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยยังมีโอกาสเกิดเป็นวงด่างขาวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรักษายากมาก และนะคะในคนที่จะไปลอกฝ้าเนี่ยจะต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยหากคุณแพ้แล้วก็ระคายเคืองนะคะ กลายเป็นผิวหน้าเนี่ยติดเชื้อ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าปัญหาซ้ำซ้อนเลยก็ว่าได้นะคะ แทนที่จะหายจากฝ้ากลายเป็นหน้าติดเชื้อแทนนะคะ อันนี้ก็อันตราย หรือนะคะบางคนก็เลือกการฉีดฝ้า การฉีดฝ้าก็จะเป็นการฉีดสารที่ให้ความขาวนะคะยกตัวอย่างเช่นกลุ่มทรานซามินหรือว่ากลุ่ม whitening agent ต่างๆนะคะ ในกลุ่มของกลูต้าก็ตามแต่นะคะ ซึ่งการฉีดฝ้าหรือว่าการลอกฝ้าเนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จำเป็นจะต้องทำหลายๆครั้งนะคะ ถึงจะเห็นผลและนะคะ ในการที่เราฉีดฝ้าเนี่ยที่แน่ๆคนที่กลัวเข็มเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอยากเลือกใช้วิธีนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ตัดสินใจฉีดฝ้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้ดีนะคะว่าการฉีดฝ้าก็ยังไม่ใช่คำตอบค่ะ เราถามว่าการทำเลเซอร์เนี่ยดีหรือเปล่านะคะในการดูแลฝ้า ในส่วนของเลเซอร์ก็คือใช้หลักการ Thermophotolysis นะคะก็หมายความว่า thermo ก็คือความร้อน photo ก็คือแสงและ lysis ก็คือการสลายนะคะเป็นการสลายฝ้าโดยใช้ความร้อนนะคะแล้วก็ใช้คลื่นนะคะที่ ความเข้มต่างๆกันนะคะก็แนะนำว่าควรทำโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ในส่วนของการทำเลเซอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะก็อาจจะมีโอกาสทำให้ผิวหน้าเนี่ยไหม้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหากใครจะไปตัดสินใจทำเลเซอร์นะคะต้องมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะปกป้องผิวได้ดีพอเพราะนะคะต้องแนะนำเลยว่าการทำเลเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยผิวหน้าจะอ่อนแอมากๆนะคะการออกแดดเนี่ยเรียกว่ามีความเสี่ยงนะคะให้หลีกเลี่ยงแสงแดดให้ดีนะคะและต้องปกป้องผิวให้ดีมิฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเกิดใบหน้าเข้มขึ้นได้แล้วก็มีโอกาสบางท่านเนี่ยก็เป็น hypopigment ก็คือมีเป็นวงด่างขาวเกิดหลังจากทำเลเซอร์รวมถึงหน้าบางและไวต่อแดดได้นะคะการทำเลเซอร์ควรทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ เป็นการจัดการผิวส่วนบนนะคะแต่ว่าเวลาที่การทำเลเซอร์เนี่ยควรที่จะต้องทำหลายๆครั้งอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าทำครั้งเดียวเนี่ยฝ้าก็อาจจะไม่ได้หายนะคะ แต่นะคะต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่ได้ดูแลมานะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ครีมทาฝ้าการฉีดฝ้าการลอกฝ้าหรือว่าการยิงเลเซอร์ก็ตามแต่นะคะฝ้าก็ยังไม่หายนะคะก็ยังจากประสบการณ์นะคะก็ที่ได้คุยมาเนี่ยฝ้าก็ยังเข้มเหมือนเดิมนะคะถามว่าทำไมฝ้าถึงไม่หายนะคะเพราะว่าวิธีการที่พูดไปทั้งหมดนี้จะเป็นการจัดการนะคะเฉพาะผิวส่วนบนในขณะที่ต้นตอของการเกิดฝ้ายังคงอยู่นะคะซึ่งตัวต้นตอเขานั่นก็คือจะมี tyrosinase เอนไซม์ซึ่งจะเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะกระตุ้นนะคะให้มีการสร้างเม็ดสี ซึ่งปัจจัยที่มากระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแสงแดดฮอร์โมนนะคะหรือนะคะอาจจะเป็นสกินแคร์ที่มีความเป็นเคมีสูงด้วยนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆท่านไม่ทราบนะคะคิดว่าแสงแดดฮอร์โมนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญแต่จริงๆแล้วนะคะสกินแคร์ที่มีเคมีเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้สูงถึง 80% นะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการดูแลฝ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะไร้สารเคมีที่จะมากระตุ้นให้เกิดฝ้านะคะและที่สำคัญจะต้องเป็นการรักษาฝ้าที่รักษาได้ลึกถึงต้นตอของการเกิดค่ะซึ่งนะคะ มีสกินแคร์ดร.ไฮยารานะคะที่สามารถจัดการฝ้าได้นะคะเป็นเมลาเซตซึ่งเขาสามารถดูแลได้ตั้งแต่ผิวส่วนบนนั่นก็คือในส่วนของเมลาเซรั่มนะคะก็จะอัดแน่นด้วยสารสกัดเกรดพรีเมียมนะคะตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็เรียกว่าจะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวส่วนบนให้มีความนุ่มเด้งนะคะแล้วก็ขาวใสพร้อมโชว์นะคะยกตัวอย่างเช่นสารสกัดไฮยาลูรอนจากเกาหลีพิเทราจากญี่ปุ่นอัลฟาอาบูตินจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งจะช่วยให้ความขาวกระจ่างใสแบบปลอดภัยและเป็นธรรมชาตินะคะโดยที่เขาจะทำงานร่วมกันกับตัวเมลาครีมนะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากบัวหิมะบริสุทธิ์รางวัลโนเบลแล้วก็สารสกัดจากพืชอีกกว่า30ชนิดในประเทศฝรั่งเศสนะคะจะช่วยลดการแพ้และระคายเคืองเพราะเราเชื่อว่าผู้ที่ผ่านการดูแลฝ้ามานะคะมักจะเคยเจอพวกสารเคมีที่รุนแรงมาก่อนดังนั้นนะคะ ตัวนี้จะปรับสมดุลผิวนะคะใครหน้ามันก็จะทำให้ หน้าไม่มันผิวแห้งก็จะทำให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ step ที่3เนี่ยควรที่จะต้องปกป้องให้ดี เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ รังสี UVA UVB เนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ ให้เลือกใช้เป็นแบบ broad spectrum sunscreen นะคะ แล้วก็แนะนำเป็นแบบ physical ด้วยนะคะ เพราะว่าตัว physical จะสามารถสะท้อนรังสีออก แล้วก็ลดการแพ้ระคายเคืองที่สำคัญก็คือตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ปริมาณ 2 ข้อนิ้วมือ หรือทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมงเหมือนครีมกันแดดทั่วไปด้วยค่ะ เพราะเขาสามารถปกป้องยาวนาน 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถป้องกัน UVA UVB Infrared Blue Light และ PM 2.5 นะคะ ทาแล้วก็ไม่มันไม่วอกนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิวมากๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันแดดที่เรียกว่า ว้าวมากๆนะคะ แนะนำให้ใช้เสริมนะคะ และนะคะตัวที่ขาดไม่ได้หากเราต้องการที่จะดูแลฝ้าจากภายในให้ถึงต้นตอนะคะจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเมลาแท็บนะคะ เป็นทรานซามีน 500 มิลลิกรัมนำเข้าจากญี่ปุ่น มีอย.นำเข้าชัดเจน ไม่มีวางขายตามท้องตลาด ไม่มีการนำไปผสมในอาหารเสริมสลายฝ้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต้องจ่ายโดยแพทย์ที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ กลไกการออกฤทธิ์ก็คือจะไปยับยั้งไทโรซิเนสเอนไซม์ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดฝ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากให้ฝ้าหายจำเป็นจะต้องใช้ ตัวยากิน เพราะผิวเราป่วยอยู่จำเป็นที่จะต้องรักษาจากภายในนะคะ ให้ฝ้าหายค่ะ ถึงจะทำให้หายขาดได้นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะที่ Line @drhyara หรือหากมีข้อมูลคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครเป็นฝ้าถ้าอยากหายขาดไม่อยากให้เสียเวลานะคะ ไม่อยากเอาหน้าไปเป็นหนูทดลอง รีบทักเข้ามาปรึกษาด่วนเลยค่ะ และนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆเรื่องฝ้าและการดูแลผิวรีบกดติดตามช่องดร.ไฮยารักษาฝ้าอันดับ 1ไว้ได้เลยนะคะ และฝากกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ